ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์พบพ้อพี่น้องแต่เช้านะคะ เพราะว่ากำลังกลายเป็นเรื่องเล่าสำหรับเรื่องของบอสนกพงศกรกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ หลังจากที่นะคะแม่ๆหลายท่านกะจะทราบไปแล้วนะคะว่าตอนนี้ค่ะพ่อจ๋าพงศกรของน้องอ๊ะอายนะคะกำลังทำเรื่องที่จะเซ็นจดทะเบียนเป็นบุตรบุญธรรมถูกต้องตามกฎหมายค่ะ คือจะเอาน้องอ๊ะอายมาเป็นลูกของเจ้าของแท้ๆตามกฎหมายค่ะ นั่นคือเรื่องเล่าที่ตั้งหัวข้อขึ้นมาเมื่อนี้ แล้วพี่น้องคะหลังจากที่นะคะ ได้ข่าวว่าบอสนกพงศกรเพิ่นจะรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมอย่างถูกต้องจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็มีแม่ๆค่ะ บางท่าน พี่น้อง บางท่านที่เพิ่นบ่เข้าใจในข้อกฎหมายนั่นล่ะพี่น้องค่ะแต่ตัวยายสิทธิ์เองยังบ่เข้าใจเลยค่ะ ว่าเพิ่นมีข้อกฎหมายควบคุมอันใดแน่สำหรับคนที่จะรับบุตรบุญธรรมเข้ามาดูแลอุปการะนี่เฮาต้องมีคุณสมบัติอีหยังแน่นะคะ แล้วเพิ่นก็เข้ามาถาม อันนี้ก็ถือว่าเพิ่นเข้ามาถามเพื่ออยากสิรู้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ดีแล้วล่ะเฮาก็ได้รู้นำพี่น้องจังตัวยายสิทธิ์ก็ได้รู้นำว่าอ๋อเพิ่นมีกฎหมายแบบนี้เพิ่นมีข้ออ่ารัดกุมแบบนี้นะคะสำหรับคนที่จะรับเด็กเข้ามาอุปการะหนึ่งคนต้องมีคุณสมบัติอะไรมั่งนะคะ ค่ะแล้วที่นี่คำถามก็คือ บอสนกพงศกรจะรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรมาเป็นบุตรบุญธรรมมาจดทะเบียนเนี่ยได้อยู่บ่เพราะว่าบอสนกพงศกรยังบ่ได้แต่งงาน อันนี้คือคอมเมนต์ที่เพิ่นมาถามค่ะ นี่เห็นบ่บัดที่นี่ยายสิทธิ์ก็ได้รู้นำจากข้อนี้ว่าได้พี่น้องคะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายได้ แต่การที่คนจะรับน้องเขามาอุปการะนะคะ ต้องมีอายุเกินกว่าคนที่เราจะเอามารับเลี้ยงน่ะสิบห้าปี แล้วคุณสมบัติของเฮานะคะ ก็ต้องมีฐานะหรือว่าการเงินการครอบครัวที่อบอุ่นน่ะล่ะพี่น้องครอบครัวที่พร้อมแล้วเพิ่นก็สิเซ็นมอบหมายให้เฮามาเป็นผู้ปกครองได้นะคะ แล้วอีกข้อหนึ่งพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ การที่จะรับน้องเข้ามาอุปการะต้องได้รับการยินยอมจากพ่อแท้ๆแม่แท้ๆของเด็กคนคนนั้นพี่น้อง นี่คือข้อถามแล้วก็ข้อตอบค่ะพี่น้องคะแล้วที่นี่ สำหรับเรื่องเล่าวของบอสนกพงศกรที่เพิ่นจะเอาอีหลาเข้ามาเป็นบุตรบุญธรรมถูกต้องตามกฎหมาย มันไม่ใช่เรื่องยากพี่น้อง เพราะว่าบอสนกพงศกรเพิ่นกะฮักกะแพงอีหลาตั้งแต่มื้อแรกที่เพิ่นได้ไปพบพ่อนะคะ แล้วฐานะการเป็นอยู่ทางครอบครัวของบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นกะตามที่เฮาเห็น บ่ได้เว้าอีหยังมาก ตามที่เราเห็นคือเพิ่นสามารถที่จะดูแล เด็กผู้หนึ่งได้ขณะเพิ่นดูแลทีมงานของเพิ่นเป็นสองร้อย สามร้อยชีวิตเพิ่นก็ดูแลมาได้นะคะ แล้วการที่บอสนกพงศกรเพิ่นสิรับเลี้ยงรับดูแลน้องอาอายสกุณาพรอีกคนหนึ่งก็บ่แม่นปัญหาตามที่สายตาเฮาเบิ่งเนาะค่ะคืออันนี้คืออ่า ทางครอบครัวเพิ่นค่ะพี่น้องแล้วบ่ว่าสิเป็นย่าหอยบ่ว่าสิเป็น ไผกะสร้างในครอบครัวต่างกะเอ็นดูอีหลานะคะต่างกะฮักกะแพง แล้วเฮาหันไปทางครอบครัวของน้องอาอายสกุณาพรซึ่ง ครอบครัวก็มีพ่อนะคะมีคุณย่าคุณปู่ค่ะ เพิ่นยินยอมยินดีที่จะมอบน้องอาอายสกุณาพรเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพ่อจ๋าพงศกรแบบเต็มใจ อันนี้คือสองกรรมสองฝ่ายเพิ่นได้ ตกลงหรือว่าเพิ่นได้คุยได้เจรจากันแล้วค่ะพี่น้องคะอันนี้คือออกมา แก้ออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังในข้อกฎหมายที่แม่ๆเพิ่นได้สงสัยนะคะว่า เพิ่นอยากรู้ว่าบอสนกเพิ่นบ่ได้แต่งงานแล้วเพิ่นสิสามารถรับ อีหล่าเข้ามาได้อยู่บ่นั่นล่ะพี่น้องก็เลยออกมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าได้ค่ะ เพราะว่าบอสนกพงศกรเพิ่นก็อายุมากกว่าอีหล่าก็ตามที่เห็นแล้วฐานะทางครอบครัวก็ตามที่เห็นแล้วทางพ่อแม่ แท้ๆปู่ย่าของอีหล่าก็ยินดีที่จะให้อีหล่าเข้ามา อยู่กับพ่อจ๋าพงศกรอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆพี่น้องคะแล้ว สำหรับเรื่องนี้พ่อแต่เรื่องขอสงสัยผ่านพ้นไปพี่น้องเรื่องดีๆค่ะพี่น้องที่นี่ แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี เฮานี่ล่ะ ต่างก็ดีใจปลาบปลื้มดีใจละหลายพี่น้องปลาบปลื้มเป็นอย่างมาก เขามาคอมเมนต์รัวๆคือกันพี่น้องคะบอกว่าดีใจหลายทีอีหล่าสิได้มาเป็นลูกพ่อจ๋าอย่างถูกต้องตามกฎหมายพี่น้อง ค่ะถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ดีมากๆค่ะสำหรับน้องอาอายสกุณาพรนะคะที่จะได้มา เข้ามาเป็นลูกสาวของพ่อจ๋าแบบเต็มรูปแบบค่ะ บอสน้อยของเราค่ะที่นี่สิได้เอิ้นแบบเต็มปากค่ะ กรณีที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรถ้าพ่อจ๋าเพิ่นเซ็นรับเป็นบุตรบุญธรรมถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะพี่น้องคะมีสิทธิ์เทียบเท่ากับบุตรของเฮาบุตรที่เกิดจากเฮานี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วตามกฎหมายนะคะเพิ่นส่งมาบอกว่าถ้ายินยอมถ้าพ่อแม่ทางพุ่นยินยอมปู่ย่าทางพุ่นยินยอมแล้วก็จะบ่มีสิทธิ์ในโตเด็กคนนั้นอันนี้ฟังฟังดีๆเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นเรื่องเรื่องร้ายเด้เป็นเรื่องที่ดีคือสามารถอ่าพ่อแม่หรือไผก็สร้างทางของน้องอ๊ะอายนะคะที่ได้เซ็นมอบมาให้บอสนกเป็นผู้ดูแลอีหลาแล้วพ่อแม่ทางนั้นหรือปู่ย่าทางนั้นจะบ่มีสิทธิ์ในตัวอีหลาอันนี้คือข้อกฎหมายบ่แม่นว่าเพิ่นสิบ่ดูแลเด้พี่น้องค่ะพี่น้องฟังตรงนี้ให้ให้เข้าใจนะคะญาติพี่น้องพ่อแม่ทางนั้นสิบ่มีสิทธิ์ในตัวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะเพราะว่าอำนาจก็ตกอยู่กับพ่อจ๋าพงศกรผู้ที่เพิ่นเป็นพ่อถูกต้องตามกฎหมายค่ะอันนี้คือข้อกฎหมายที่เพิ่นเขียนมาที่เพิ่นล่างล่างไว้นะคะว่าเป็นเป็นไปแบบนี้ค่ะแต่จุดที่เฮามองเห็นอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับครอบครัวของสองครอบครัวที่เรายังมองเห็นอยู่นั่นก็คือสองครอบครัวนี้เพิ่นเป็นอันนึงอันเดียวกันมาตั้งแต่มื้อแรกที่รับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาแล้วเพิ่นอยู่กันแบบครอบครัวเพิ่นเป็นอันนึงอันเดียวกันมาแต่ใดแต่ไรนะคะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับครอบสองครอบครัวนั่นแหละพี่น้องเป็นเรื่องที่ดีของสองครอบครัวก็คือครอบครัวของปู่ย่าแล้วก็พ่อแท้ๆของน้องอ๊ะอายแล้วก็โตบอสนกเองนะคะเพิ่นก็ดูแลมาเป็นอย่างดีเพิ่นบ่เคยกีดกันว่าพ่อลูกซุมื้อนี้พ่อนัดก็ยังไปมาหาอีหลาปู่ย่าอยู่นำกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีหลีค่ะอันพี่สุน้องฟังคนที่ขอยังมีข้อสงสัยเอ้าเพิ่นสิรับอีหลาเขามาเป็นลูกบุญธรรมได้อยู่ติเพิ่นคือบ่ทันแต่งงานนั่นแหมพี่น้องอันนี้มันเป็นความสงสัยเป็นความบ่เข้าใจบ่เป็นหยังค่ะถามแหละดีมันมีข้อดีสำหรับคนที่บ่รู้อย่างโตยายเองก็บ่รู้นี่ล่ะตอนนี้ได้รู้แล้วว่าคุณสมบัติของคนที่จะรับบุตรบุญธรรมเข้ามานั่นมีคุณสมบัติอีหยังแน่พี่น้องข้อกฎหมายของเขาควบคุมไว้เบิดแล้วแล้วบอสนกพงศกรบ่ได้บกพร่องแม้แต่ข้อเดียวพี่น้องค่ะคือความพร้อมของการเป็นอยู่สถานะหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือถูกต้องตามกฎหมายก็ให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี สำบายใจได้ค่ะยินดีกับอีหล่ามากๆยินดีนำน้องอ๊ะอายสกุณาพรอีหลีค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ